จากสิ่งที่แฟนๆอยากจะดูไว้เป็นความทรงจำกลับกลายเป็นว่าอยากจะลืมเพราะว่าโอ้โหเกมมันขาดมากอะ
เออ จริงๆนะคือดูเกมวันนี้แล้วมันเครียดมันปวดใจมันเหนื่อยมันบอกไม่ถูกมันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆไม่รู้จะสรรหาคำใดมาแบบสดุดีนิโคลาโยคิชแล้วจริงๆค่ะไม่แน่
ใช่ครับ จริงครับ ด้วยผลงานแบบนี้นะครับแอมตุนแล้วก็เพื่อนๆมันยิ่งไปเพิ่มโอกาสในการลุ้น MVP ครั้งที่ 4 ในชีวิตของนิโคลาโยคิชเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะไม่ตุกกันไม่เด้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ และแล้วนะคะ ความมันที่แฟนๆบาสทั่วโลกรอคอยก็มาถึงค่ะ การแข่งขันคริสต์มาสเกมค่ะ ประจำปี 2025 ถือว่าเป็นการแข่งขันวันคริสต์มาสนะคะ ครั้งที่ 78 ในประวัติศาสตร์ของ NBA และก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ที่ได้บรรยายไทยใน aisplay ค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ชมเลยค่ะ ว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ
ครับ
ที่ได้มาอยู่กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ใน aisplay วันนี้ และปีนี้ค่ะ AIS จัดให้เต็มเลยค่ะ 5 คู่ครบถ้วนตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน เราประจำการคู่ตี 2:30นะคะ และก็เป็นคู่ที่ 2 ค่ะ แล้วก็คู่ที่ 4 นะคะ ดังนั้นเนี่ยกว่าจะจบเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ 10โมงครึ่งแล้วก็เกมสุดท้ายคู่ที่ 5 กว่าจะจบเพิ่งจะจบเมื่อกี้เนี่ยค่ะไม่ได้10โมงครึ่งดังนั้นถ้าหากว่าวันนี้นะคะบ่ายครึ่งขออภัย
ใช่ บ่ายครึ่ง
ดังนั้นค่ะถ้าหากวันนี้นะคะ อาจจะพูดชื่อทีมผิดไปบ้างพูดชื่อนักกีฬาผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะเพราะยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
ครับ
ขอใครเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกด subscribe ค่ะ เรามาเริ่มคริสต์มาสเกมนะคะ ที่ Madison Square Garden เลยค่ะนิวยอร์ก knicks เปิดบ้านรับการมาเยือน Cleveland Cavaliers ค่ะ
นิวยอร์ก knicks ลงทำการแข่งขันวันคริสต์มาสนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 58 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA 57 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชนะ 25 แพ้ 52 อันนี้ถือว่ามากที่สุดนะครับชนะ 25 ครั้งในมากที่สุดในวันคริสต์มาสแล้วเทียบเท่ากับ LA Lakers ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นนิวยอร์ก knicks ตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับ 10 เกมหลังสุดชนะไป 7 แล้วก็คว้าแชมป์ NBA ครับทุกคนทราบกันดีตอนนี้เป็นอันดับ 2 ของฝั่งตะวันออกในส่วนของ Cleveland Cavaliers ครั้งนี้เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 15 ในประวัติศาสตร์ของทีมตัวเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาตั้งแต่ปี 2017 สถิติคือชนะ 7 แพ้ 7 นะครับ 14 ครั้งก่อนหน้านี้และในเกมวันนี้ทางคลิฟแลนด์ได้เอเวนโมบรีนะครับกลับมาจากการบาดเจ็บที่บริเวณน่องเร็วกว่าที่หลายต่อหลายฝ่ายคาดคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปแต่ในเกมวันนี้ตัวของเขาลงในฐานะตัวสำรองนะครับเริ่มเกมมาต้องบอกว่าคลิฟแลนด์คาวเลียสมาดีมากๆนะครับพวกเขา run เป็นชุดเลยครับออกนำไปก่อน 18-3 โดยโดโนแวนมิเชลเนี่ยแหละครับทำไป 10 แต้มจาก 34 แต้มของตัวในช่วงควอเตอร์แรกพร้อมไปอีก7 rebound 6 assist ขโมยอีก 4 ครั้งแล้วก็ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูกคือทำทุกอย่างให้คลิฟแลนด์คาวเลียสจริงๆและในเกมวันนี้ดาเลียสการแลนก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับเป็น double double ด้วยการ assist 20 แต้ม 10 assist จบควอเตอร์แรกคลิฟแลนด์คาวเลียสนำ 15 แต้มนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงควอเตอร์ที่2นิวยอร์ก knicks เอาคืนเป็นชุดเลยครับพวกเขา run ชุดใหญ่ครับ 18-0 จบครึ่งแรกกลับมาเป็นฝ่ายนำ 2 แต้มครับ 60-58 แต่ปัญหาคือเข้าสู่ครึ่งหลังครับคลิฟแลนด์คาวเลียสมา run คืนนะครับแล้วก็ครองโมเมนตัมเกมแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยพวกเขา run ชุดใหญ่คืนนะครับ 18-4 จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงต้นควอเตอร์สุดท้ายนะครับคลิฟแลนด์ยังคงนำกว่า 17 แต้มช่วงนั้นเนี่ยนำอยู่ที่
ค่ะ
103-86 เวลาทำการแข่งขันเหลืออีก 10 นาที แล้วก็คิดว่าคริสต์มาสนี้สงสัยนิวยอร์ก knicks ไม่รอด แต่ที่ไหนได้ครับนิวยอร์ก knicks ค่อยๆ กลับมาครับ พวกเขาได้เจเรนบรันสันเนี่ยนะครับทำ 13 แต้มจาก 34 แต้มอย่างที่บอก ยิง 3 คะแนนไป 6 ลูกเลยนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยยิงรัวๆเลยจอร์แดนคลาร์กสันในฐานะตัวสำรองวันนี้ทำไป 25 แต้มยิง 3 คะแนนไป 5 ลูก เรียกว่ามาถูกเกมมากนะครับ วันนี้ช่วยทำแต้มในจุดที่คาร์ลแอนโทนีทาวแต้มไม่ค่อยสูงครับ วันนี้คาร์ลแอนโทนีทาว11 แต้ม 14 rebound เกมนี้ตัวของเจ้าแคทเนี่ยแต้มต่ำไปหน่อยนะครับ หลังจากที่เกมก่อนหน้านี้กดไป 40 แต้ม และพวกเขาก็ได้มิเคลบริดจิตได้จอชฮาร์ตนะครับ แล้วก็ได้ OG อานูโนบีคอยทำแต้มตามจังหวะของตัวเอง จอชฮาร์ตเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าหน่อยนะครับ แต่ story ของนิวยอร์ก knicks ในช่วง quarter ที่ 4 นอกจากเจเรนบรันสันแล้วนะครับ ต้องยกให้กับไทเลอร์โคเล็กไทเลอร์โคเล็กเนี่ยมากด 11 แต้มจาก 16 แต้มของตัวเองในช่วง quarter นี้นะครับ พร้อมกับอีก 9 assist และอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ นั่นคือมิเชลโรบินสันที่ลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ rebound เกมบุกรัวๆเลยวันนี้ไม่มีสักแต้มเลยนะ
ค่ะ
แต่ 13 rebound เป็น rebound เกมบุกถึง 8 ครั้ง ช่วงท้ายเนี่ย rebound 4 ครั้งติดนะครับ rebound เกมบุก 4 ครั้งติด มันทำให้โมเมนตัมต่างๆของนิวยอร์ก knicks ค่อยๆ กลับเข้ามา กลายเป็นว่า knicks มาได้ run 12-4 นะครับในช่วง 2 นาทีสุดท้าย กลับมาชนะได้เฉยเลยนะครับ ทั้งๆที่ตามถึง 17 แต้มในบางช่วง 126-124 เรียกว่าเป็นการ comeback win ที่มากที่สุดในฤดูกาลนี้ของนิวยอร์ก knicks ด้วยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเกมนี้ค่ะ cavs เนี่ยนำกว่า 70%ของเกมเลยค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถคว้าชัยชนะได้นะคะ เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะนิวยอร์ก knicks วันนี้ยิง 3 คะแนนไปถึง 21 ลูก และยังไม่พอในช่วงท้ายค่ะ เจอ rebound เกมบุกแบบรัวๆแบบนั้น ทัพสำรองนะคะ ทั้งจอร์แดนคลาร์กสันค่ะ แล้วก็ไทเลอร์โคเล็กซ์วันนี้มาดีมากๆ ถ้าหากว่าทัพสำรองทั้งสองคนไม่มาดีแบบนี้แย่แน่ๆ เพราะว่าวันนี้ทัพสำรองของคลีฟแลนด์เนี่ยมาดีจริงๆค่ะทำให้วันนี้นะคะนิวยอร์ก knicks ค่ะชนะในวันคริสต์มาสเพิ่มเป็นครั้งที่ 26 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกเลยค่ะ เราขยับไปดูคู่ต่อไปค่ะ คู่นี้ก็มันมาก ๆ เลยจริง ๆ นะคะซานแอนโทนิโอ spurs ค่ะ เดินทางไปเยือน OKC Thunder เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 5 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกตินะคะ ที่เจอกันเยอะเพราะว่ามีเจอกันใน NBA Cup ไปด้วยครั้งหนึ่งค่ะ spurs เนี่ยคว้าชัยชนะไปได้ 2 เกมเลยนะคะ จาก OKC Thunder และเพิ่งชนะเมื่อ 2 วันที่แล้วด้วยค่ะ วันนี้เจอกันเนี่ยเราก็กล่าวว่า spurs ไม่น่ารอด OKC ต้องพกความแค้นมาเต็มกระเป๋าแล้วก็จัดการ spurs แต่ว่ามันเป็นอย่างไรคะแอดมินเอ
ต้องบอกว่าในเกมคู่นี้เนี่ยนะครับสนุกมาก ๆ เลยครับ ถือเป็นศึกสายเลือดใหม่ของ NBA ครับโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตก ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นคริสต์มาสครั้งที่ 13 นะครับของ spurs 12 ครั้งก่อนหน้านี้ spurs ชนะ 5 แพ้ 7 นะครับนี่เป็นครั้งที่ 2 เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 2 ของ wemby ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาทุกคนน่าจะยังคงจำกันได้ wemby เปิดตัวในเมดิสันสแควร์การ์เด้นในวันคริสต์มาสนะครับกดไปถึง 42 แต้มกับ 18 rebound และในส่วนของ OKC Thunder นะครับนี่เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 21 ของพวกเขา และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2018 นานมากๆนะครับ 20 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชนะแค่ 6 แพ้ไปถึง 14 ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่า NBA ที่เขา
ค่ะ
เซตตารางว่าเดี๋ยวส spurs จะต้องมาเจอกับ
อ่าฮะ
OKC เนี่ย ทั้งลีกเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่า spurs เนี่ยจะมาอยู่อันดับ 2 ของฝั่งตะวันตก
ไม่มีใครคิดค่ะว่าจะเป็นทีมอันดับ1กับอันดับ2มาเจอกันในเกมวันนี้จริงๆ
ไม่มีใครคิดนะครับ จริงๆครับแต่พวกเขานะคิดว่าคลิฟแลนด์กับนิวยอร์ก knicks น่าจะเป็นอันดับ 1 กับอันดับ 2 กลับไม่ใช่ กลับกลายมาเป็นคู่นี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มเกมมาต้องบอกว่า OKC เนี่ยมาอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยนะครับ พกความแค้นมาเต็มกระเป๋า ยิง field goal ไม่พลาดเลยนะครับ 7 ลูกแรก ไม่ว่าจะเป็นวงในหรือว่าจะเป็น 3 คะแนนวงนอกนะครับ OKC นี่ยิงซวบซวบซวบ7ซวบเลย หลังจากนั้นทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปครับ ใครจะเชื่อว่า 7 ลูกแรกที่ไม่พลาดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆพลาดพลาดไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ 3 คะแนน ช่วง quarter แรกเนี่ยยิง3คะแนนลงไป 4 ลูก หลังจากนั้น 20 ลูกเนี่ยลงไปเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นเองครับ ปัญหาในวันนี้ของ OKC Thunder ชัดเจนคือการยิง 3 คะแนนวงนอก โดยเฉพาะอเล็กซ์ คารูโซเนี่ยนะครับ กว่าจะยิงลูกแรกลงเนี่ยพลาดเป็น 10 นะครับแถมยังกดให้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในเกมวันนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 22 แต้ม ด้วยการยิง field goal อยู่ที่ 37%เท่านั้นเอง เชเนี่ยไม่ได้ยิง field goal ต่ำกว่า 50%นานมากๆแล้วนะครับ แต่การทำแต้มในวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่สูง field goal จะไม่ดี แต่มันก็ทำให้สถิติในการทำอย่างน้อย 20 แต้มของเชยืดต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ 102 ติดต่อกัน
คือตูนเห็นยามที่ผู้เล่น OKC Thunder ค่ะมิเน่หันมาเจอ wemby เนี่ยถึงก็ต้องผงะเลยนะคะ เพราะความสูงและความยาวของแขน wemby จริงๆค่ะลำบากมากๆเลย เจดับก็เล่นยากค่ะ ยิงยากข้ามยากไปหมดเลย เช็ดนะคะ แม้จะมี rebound ดีค่ะ แต่เกมบุกมีส่วนร่วมน้อยไปหน่อยในเกมนี้ค่ะ ทัพสำรองของ OKC ค่ะ เปลี่ยนลงมาใช้งานได้ก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าทัพสำรองของซานแอนโทนิโอ spurs เลย ที่มีทั้ง wemby ค่ะ แล้วก็ดีแลนฮาร์เปอร์เป็นสำรองแบบนี้ค่ะ
จริงครับ พอขยับเอา wemby ไปเป็นสำรองตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขายังเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่กลับมาจากการบาดเจ็บน่องอยู่นะครับ
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยต้องชื่นชมการเล่นของดีแอรอนฟ็อกซ์เปิดเกมมาในวันนี้เนี่ยดีแอรอนฟ็อกซ์เนี่ยเหมือนเป็นหัวหอกทะลวงการทำแต้มนะครับยิง
อือฮึ
field goal ในครึ่งแรกใน 90%นะครับจะยิงจะข้ามยังไงก็ลงไปหมดเลย และยังได้ stephen แคสเซิลอีกนะครับวันนี้ 19 แต้ม 7 rebound ครับ wemby ก็ double double 19 แต้ม 11 rebound เครอนจอห์นสันก็อีก 9 แต้ม 7 rebound นะครับดีแลนฮาร์เปอร์อีกวันนี้ก็ทั้งยิงทั้งข้ามดีวันดีคืนนะครับ 12 แต้ม 3 rebound กับ 2 assist เล่นอย่างนี้ยังไงก็ติด All Rookie Team อย่างแน่นอนนะครับจะมีอยู่เพียงแค่คนเดียวก็คือเดวินแวสเซอร์นะครับที่วันนี้อาจจะดูเงียบๆไปหน่อยในส่วนของการทำแต้มแต่พวกเขาก็ได้แฮร์ริสันบาร์นะครับมาเสริม ต้องบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ย spurs กด OKC อยู่จริงๆครับ เรียกว่าพวกเขาเนี่ยนำกว่า 80%ของเกมการแข่งขันนะครับ บางช่วง spurs เนี่ยนำ OKC ห่างถึง 17 แต้ม OKC พยายามไล่บี้ยังไงก็ตามนะครับ
อือ
ไม่มีทางเข้าใกล้ต่ำกว่า 9 แต้มได้เลย ใครจะเชื่อ สุดท้ายก็เลยทำให้ spurs นะครับสามารถเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ 117-102 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยชนะ OKC 20 แต้ม
ค่ะ
วันนี้ชนะ OKC อีก 15 แต้มนะครับ กลายเป็นว่าในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
อะฮะ
spurs ชนะ OKC 3 เกมครับ ในฤดูกาลนี้ OKC ยังไม่ชนะ spurs เลยนะครับ ใครจะเชื่อ พวกเขาร้อนแรงมาก ๆ นะครับ รวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ย spurs ชนะ 8 เกมรวดนะครับ รักษาอันดับ 2 ของตัวเองต่อไป
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ spurs เอางี้ดีกว่าค่ะ ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ถ้าหากว่าตุนถาม MNA หรือว่าตุนถามเพื่อนๆเนี่ย OKC Thunder เจอกับ San Antonio Spurs จะมีใครคิดบ้างว่า spurs จะสามารถคว้าชัยชนะเกมที่ 3 จาก OKC Thunder ได้ คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ตูนอยากรู้เหมือนกัน
ใช่
ตูนก็ไม่มีใครคิดว่าวันนี้จะทำได้ เพราะว่าทุกคนก็คิดค่ะว่า OKC วันนี้ต้องเน้น ต้องพกความแค้นมาเต็มกระเป๋าทำอะไรได้ OKC Thunder ต้องทำ แล้วเปิดเกมมาพวกเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆนะคะ ยังไม่พอค่ะในวันนี้นะคะ spurs ยัดเยียดความพ่ายแพ้ในบ้านให้กับ OKC Thunder เกมแรกในฤดูกาลด้วยนะคะ เกมที่แพ้ใน NBA ครับถือว่าเป็นสนามกลางไม่นับค่ะ ดังนั้นวันนี้แหละค่ะ แพ้เกมแรกในฤดูกาลเลยค่ะโดย
จริงครับ
spurs ค่ะ โอ้โห spurs ฤดูกาลนี้มาดีมากๆ รอติดตามชมนะคะ ว่าพวกเขาจะสามารถไปไกลได้มากแค่ไหนจริงๆค่ะ หลังจากจบเกมเชก็ชื่นชม spurs นะคะ ว่าเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และก็รู้วิธีการเล่นแถมเล่นอย่างถูกต้องด้วยค่ะ พร้อมกับบอกอีกนะคะ ว่าไม่มีทางเลยค่ะ ที่ทีมทีมหนึ่งจะแพ้ทีมเดิมๆถึง 3 ครั้งติดในช่วงไม่นานแบบนี้ ถ้าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ดีกว่าค่ะ ดังนั้นพวกเรานะคะต้องดีขึ้นกว่านี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เชบอกเอาไว้ เราไปต่อกันที่คู่ที่ 3 ของวันเลยนะคะ ที่ Chase Center ค่ะ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือน Dallas Mavericks นะคะ เป็นการเล่น Christmas Game ค่ะ เกมแรกของ Cooper Flagg นะคะ แล้วก็เป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของเคลย์ทอมสันด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เกมนี้
ครับนี่เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 35 นะครับของ Golden State Warriors 34 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชนะ 15 แพ้ 19 ปีที่แล้วเนี่ยแพ้ LA Lakers 2 แต้มเชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้แต่ในวันนั้นสเตฟเนี่ยร้อนแรงนะครับกดไปถึง 38 แต้มยิง 3 คะแนนไป 8 ลูกคริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นคริสต์มาสครั้งที่ 12 ในชีวิตของสเตฟนะครับตลอด 11 ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของสเตฟในวันคริสต์มาสไม่ค่อยดีนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 17.6 แต้ม 4.3 rebound 6.4 แอสซิสต์เท่านั้นเอง field goal การยิงทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนก็ไม่ดีเลยนะครับ ดังนั้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในวันคริสต์มาสของสเตฟแล้ว ในส่วนของ Dallas Mavericks นะครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นคริสต์มาสครั้งที่ 9 ของพวกเขานะครับ 8 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชนะ 4 แพ้ 4 สำหรับคูเปอร์แฟลกที่แอดมินตูนบอกว่าลงเล่นวันคริสต์มาสครั้งแรกในชีวิตของตัวเขา อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่ lebron James ในปี 2003 ด้วยนะครับ เริ่มเกมมาต้องบอกว่าวันนี้ Golden State Warriors นี่ค่อนข้างเน้นนะครับดัลลัสมีโอกาสนำเพียงแค่ 2 แต้มในช่วงต้นเกม หลังจากที่ Golden State Warriors สามารถขึ้นนำได้ พวกเขาก็นำยาวเลยนะครับ ความปวดหัวของดัลลัสมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงต้น quarter ที่ 2 ครับแอนโทนีเดวิสกำลังวิ่งจะเล่นเกมสวนกลับเร็ว แล้วก็ต้องจับขา
ค่ะอืม
แล้วก็ต้องออกเข้าห้องสู่ห้องพักนักกีฬาไม่สามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ มีรายงานตามมาทีหลังนะครับว่าเขาเจ็บโคนขาหนีบครับนี่มันเป็นปัญหาของแอนโทนีเดวิสมาโดยตลอดนะครับไอการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ข้อเท้าก็เข่าไม่เข่าก็ไหล่ไม่ไหล่ก็โคนขาหนีบเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลย พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย แม้ว่านิโก้แฮร์ริสันจะโดนไล่ออกไปแล้วก็ตามนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนก็ยังคงนึกครับว่าแอนโทนีเดวิสนักกีฬาที่เก่งจริงๆนะครับ แต่เขามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ เอามาเทรดแลกกับ luka แบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แฟนๆของดัลลัสก็ยังคงเซ็งจนถึงตอนนี้ครับ วันนี้ตัวของเขาลงสนามได้เพียงแค่ 11 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมาย มี AD ยังชนะยากเลยนะ แล้วยิ่งไม่มี
ค่ะ
AD แบบนี้จะชนะได้ยังไงครับ แม้ว่าคูเปอร์แฟลกจะพยายามทำเต็มที่นะครับในช่วง
อือฮะ
4 5 6 เกมหลังมาเนี่ยถือว่าคูเปอร์แฟลกมีผลงานที่ดีมากๆ วันนี้ทำไปอีก 27 แต้ม 6 rebound กับ 5 แอสซิสต์ได้แบรนดอนวิลเลียมในฐานะตัวสำรองนะครับวันนี้ก็อีก 26 แต้ม แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้ Golden State Warriors เนี่ยมีอาวุธที่เยอะกว่า Stephen Curry ในวันนี้ 23 แต้ม 3 rebound 4 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 2 ลูก วันนี้ 3 คะแนนก็ไม่ค่อยดีครับอยู่ที่ 50% อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานของสเตฟวันคริสต์มาสเลย ผลงานไม่ค่อยดี แต่แม้ว่าจะยิงเพียงแค่ 2 ลูกก็ตามนะครับ มันก็ทำให้การยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกของสเตฟยืดต่อไปครับ เป็นเกมที่ 71 ติดต่อกัน อันนี้ก็ยังคงมากที่สุดในลีกณเวลานี้นะครับ แล้วก็นับต่อไป แถมการยิง 3 ของสเตฟเนี่ยมีผลมากๆนะครับในช่วงท้ายเกมลูกสุดท้ายเนี่ยแหละ จิมมี่บัตเลอร์วันนี้ก็ครบเครื่องนะครับ เกิดจะเป็น triple double หย่อน rebound กับ assist ไปอย่างละ 1 ครั้ง 14 แต้ม 9 rebound กับ 9 assist เรียกว่ามีความสมดุลในการทำแต้มหลายต่อหลายคนมาก อัลฮอร์เฟิร์ดวันนี้กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ ลงสนามไปเพียงแค่ 11 นาที แต่ยิง 3 คะแนนไปตั้ง 4 ลูกนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองดีแอนโทนีเมลตัน แบรนดินโพเชมสกี้หรือว่าจะเป็นอย่างเทรสแจ็กสันเดวิสนะครับ ทั้ง 3 คนเนี่ยทำระดับอย่างน้อย
อือฮึ
10 แต้มได้ทั้งสิ้น GP2 วันนี้อาจจะทำไม่ถึง 10 แต้ม แต่ครบเครื่องมากแต้มตัดมาช่วยทำแต้ม rebound assist
อือฮึ
อันนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกัน ก็เลยทำให้ Golden State Warriors นะครับสามารถเอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้ตามคาด 126-116 Warrior ตอนนี้ชนะ 3 เกมติดแล้วครับ
วันนี้ค่ะมีผู้เล่นของ Golden State Warriors ถึง 7 คนเลยนะคะ ที่สามารถทำได้อย่างน้อย 10 แต้มค่ะ ส่วนเรื่องปัญหาระหว่างเดรมอนด์กรีนกับสตีฟเคอร์นะคะ ที่มีปากมีเสียงกันล่าสุดตามข่าวค่ะ ทั้งคู่ก็ได้ออกมาขอโทษซึ่งกันและกันแล้วนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปสบายใจค่ะ จบเกมนี้ค่ะ Golden State Warriors เตรียมตัวเดินทางไปเยือน Raptors ต่อค่ะ เช้าวันจันทร์ตามเวลาของบ้านเราค่ะ ทีนี้เราขยับจากซานฟรานซิสโกนะคะเชสเซ็นเตอร์ค่ะมาที่ LA กันบ้าง Crypto.com ค่ะ เป็นคู่เอกของวันเลยทีเดียวนะคะ LA Lakers ค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือน Houston Rockets ค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ 5 ในวันคริสต์มาสของ KD แล้วก็lebron ค่ะ แต่วันนี้บรรยากาศของเกมมันเป็นยังไงบ้างคะมิเน่
ก่อนจะไปพูดถึงบรรยากาศนะครับเรามาเริ่มกันที่วันคริสต์มาสกันก่อน วันคริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นคริสต์มาสครั้งที่ 52 ของ LA Lakers นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการแข่งขันวันคริสต์มาสแบบ 27 ปีติดต่อกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีฐานแฟนใหญ่มากๆเลยยังไงก็ต้องได้เล่นเกมวันใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ 51 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ Lakers ชนะ 25 แพ้ 26 ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 49% ในส่วนของ Houston Rockets นะครับคริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 13 ในประวัติศาสตร์ของทีมแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 หมดยุค james ฮาร์เดนเนี่ยแหละครับ โดย 12 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชนะ 6 แพ้ 6 นะครับ ก็ 50% ก็ถือว่าพอๆกัน อย่างที่มิตูนพูดนะครับว่านี่เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 5 ของ KD แล้วก็lebron James ที่ได้เจอกันในวันสำคัญแบบนี้ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะครับอาจจะเป็นคริสต์มาสครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่มีโอกาสได้เล่นต่อสู้กัน
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยทำแต้มรวมกันสูงถึง 73,630 แต้ม นี่ถือว่าเป็นแต้มรวมจาก 2 นักกีฬาที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันวันคริสต์มาสแล้วนะครับตัวของlebron ในอันดับ 1 ตลอดกาลตัวของ KD กำลังขยับอันดับของตัวเองนะครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับ 8 ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆทั้งโลกรอคอยเกมนี้มากๆ อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำเหลือเกิน
จริง จริง
แต่พอเกมมันเริ่มมาไม่นานเท่านั้นเอง
ไม่อยากจำ
ไม่อยากจะจำแล้วครับ เพราะว่ามันเกมมันก็ค่อยห่างไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้
วันนี้เราจะเห็นเลยว่าการเล่นเกมรับของ Rockets เนี่ยรุมใส่ luka ได้ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
พยายามบีบให้ luka เล่นยากนะครับ บีบให้ luka ส่งบอลให้กับคนอื่นเล่น การ rebound ก็เหนือกว่า การเล่นเกมบุกก็มีความสมดุลที่มากกว่านะครับ มีพลังในการเล่นที่มากกว่า อย่างเห็นได้ชัด เอเมนทอมสันวันนี้เนี่ยคือลุยเอาลุยเอา เดี๋ยวก็ยัดห่วง เดี๋ยวก็ข้ามเข้าไปทำแต้ม เดี๋ยวก็เก็บฟาวล์วันนี้ทำไป 26 แต้ม 7 rebound 5 assist เควินดูแรนต์วันนี้ก็สบายๆครับ ทั้ง 2 หรือว่า 3 คะแนนยิงทะลุ 50% ทั้งสิ้น 25 แต้ม 4 rebound กับ 8 แอสซิสต์เข้าสู่ครึ่งหลัง LA Lakers ยิ่งงานเข้าหนักเลยครับ ออสตินริฟไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องซ้ายนะครับ
อือฮึ
ก็ใช้ตัวของมาคัส สมาร์ทลงมาเป็นตัวจริงแทน luka มี 25 แต้ม lebron james อีก 18 แต้มนะครับ ทั้ง 2 คนเนี่ยถือว่ามีผลงานค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่ำกว่าผลงานของค่าเฉลี่ยของตัวเองในวันคริสต์มาสโดยปกติ ตามปกติแล้วเนี่ยตัวของ luka เนี่ยทะลุ 36 แต้มด้วยนะครับในวันคริสต์มาสส่วนตัวของ lebron james ก็อยู่ที่ประมาณ 26-27 แต้ม วันนี้ทั้ง 2 คนก็ทำแต้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองในวันคริสต์มาสด้วย รุยฮาชิมุระนี่ยิ่งหนักเลยนะครับ วันนี้ไม่มีสักแต้มเลยอ่ะ
อืม
ใครจะเชื่อครับว่ารุยฮาชิมุระเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าช่วยทำแต้มก็ดีช่วย
ค่ะ
วันนี้หายไปเกลี้ยงเลยไม่มีสักแต้มเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า Rockets ในครั้งนี้นะครับถล่ม LA Lakers ยับเลยครับ เยินเลยครับ ยุยี่เลยครับ
อุ้ย อุ้ยมีอะไรไหม
เย้ยย่อยยับยู่ยี่เลยโอ้โหวันนี้ไม่ไหวจริงๆครับ 119-96 แพ้
อุ้ย โอ้โห
3 เกมรวดครับจากสิ่งที่แฟนๆอยากจะดูไว้เป็นความทรงจำกลับกลายเป็นว่าอยากจะลืมเพราะว่าโอ้โหเกมมันขาดมากอ่ะ
เออ จริงๆนะคือดูเกมวันนี้แล้วมันเครียดมันปวดใจมันเหนื่อยมันบอกไม่ถูกมันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เนี่ย Lakers แพ้ 3 เกมรวดครั้งแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยนะครับจากเกมอย่างที่บอกนะจากเกมที่ มันควรจะเป็นเกมคู่เอกอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าอ๋อกลายเป็นขาดกระจุย
พวกเราก็แบบเต็มที่แล้วจริงๆนะวันนี้พากย์เกมด้วยนะคะก็การพ่ายแพ้วันนี้เลยทำให้นิวยอร์ก knicks นะคะเป็นทีมที่ชนะในวันคริสต์มาสค่ะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วค่ะหลังจากจบเกม JJ Redick แน่นอนค่ะหัวร้อนนะคะแล้วเขาก็บอกว่าการประชุมทีมครั้งหน้าเนี่ยและการซ้อมเนี่ยทุกอย่างจะต้องเต็มไปด้วยความอึดอัด
อืม <chuckles>
มันต้องอึดอัดละค่ะ JJ คืออยากจะบอกว่าวันนี้ลูกทีมของ
อืม
JJ เนี่ยเกมรับก็ไม่เอาเกมรุกก็มึนๆงงๆยังไงบอกไม่ถูกเลยจริงๆนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะคะมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่น่องของออสตินลีฟเลยค่ะยังไม่รู้เลยจะต้องเบรกอีกนานแค่ไหนและจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันแบบเต็มๆเนี่ยได้เมื่อไหร่นะคะในเกมนี้มีเจเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยแหละค่ะที่ดูแล้วก็ตือรือร้นในการเล่นเกมรับมากที่สุดมาคัสสมาร์ทก็ดูแบบว่ามีความพยายามนะแต่คนอื่นในทีมเนี่ยตูไม่รู้เหมือนกันว่าความพยายามมันหายไปไหนกันหมดมันมีแต่ความเหนื่อยความแบบไม่
อืม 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 เหนื่อยมาก
fresh ไม่สดใสหน้าตา body language ก็ไม่ค่อยดีเลยจริงๆนะคะ Rockets rebound เหนือกว่ามากเลยค่ะ 48-25 ครั้ง rebound เกมบุกก็เหนือกว่าเป็น 10 ครั้งนะคะแต้มสวนกลับเร็วแต้มวงในค่ะเหนือกว่าทุกอย่างเลยจริงๆวันนี้สมควรแล้วเลยค่ะที่ Rockets ค่ะเขาเป็นผู้ชนะแล้วก็คว้าชัยชนะในเกมวันคริสต์มาสไปแบบนี้นะคะทีนี้เราขยับไปปิดท้ายกันแบบ
กดอยู่
perfect เลยนะคะในวันคริสต์มาสเกมปี 2025 ค่ะระหว่าง Denver Nuggets กับ Minnesota Timberwolves ค่ะ
นี่เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 11 นะครับของ Denver Nuggets และก็เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน ผลงาน 10 ครั้งก่อนหน้านี้ทาง Denver Nuggets ชนะ 3 แพ้ไปถึง 7 สิ่งที่ทำให้ Denver Nuggets ได้รับโอกาสในการเล่นวันคริสต์มาสครับมีอยู่อย่างเดียวครับนั่นคือนิโคลาโยคิช MVP 3 สมัยของ NBA นี่แหละ ในขณะที่ Minnesota Timberwolves นะครับคริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของทีมนะครับและก็เป็นแบบ 2 ปีติดด้วย 3 ครั้งก่อนหน้านี้ทางทีมชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ สิ่งที่ทำให้ NBA ให้ทาง twolves ได้รับโอกาสในการเล่นวันคริสต์มาสมากขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าผลงานของแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดนั่นเอง และในวันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมต่อสู้กันได้อย่างสนุกสุดยอดมากๆนะครับระทึกมากๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมซูเปอร์สตาร์ของทั้ง 2 ทีมนะครับทำผลงานนำทีมของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกว่าเป็นการส่งท้ายวันคริสต์มาสปี 2025 ได้อย่างลงตัวสุดๆเลย เป็นสิ่งที่ทาง NBA มอบให้กับแฟนบาสอย่างพวกเรานะครับเดนเวอร์ nuggets ในเกมวันนี้เนี่ยเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม ช่วง quarter ที่ 4 นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีเนี่ยเดนเวอร์ nuggets ยังนำอยู่ 15 แต้ม
ค่ะ
ก็ยังบอกแอดมินตูนว่าอ่ะโอเค เกมนี้คงจะจบแล้วไม่มีอะไรมากมาย
นั่นน่ะสิคะ
แต่ที่ไหนได้ครับ มันไม่จบแบบนั้นสิครับ
โอ้โฮ
มันกลายเป็นโอ้โหยาวเลยนะไม่น่าเชื่อเลย twolves ก็ค่อยไล่กลับมาครับนำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนี่แหละที่กด 13 แต้มนะครับพาทีมตีเสมอไปลุ้นในช่วงต่อเวลา โดยเฉพาะลูก 3 คะแนนสุดท้ายในช่วง 3 วินาที จับปุ๊บหมุนตัวยิงมุม 180 องศาเราก็คิดว่าโอ้โหลูกนี้ยากเหลือเกินที่ไหนได้ซวบกลางห่วงเลย
สุดยอด
ลูกนั้นก็นั่งยืนดูกันตกใจเลยโอ้โหลงไปได้ยังไงนะครับ ลูกนั้นนี่แหละทำให้ต้องลากไปจนถึงช่วงต่อเวลา แล้วพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาใครจะเชื่อครับว่า twolves เนี่ยออกตัว run 9-0 เราก็คิดว่าเดนเวอร์ nuggets สงสัยจะไม่รอดแล้วแหละโอ้โหโดนนำมาขนาดนี้จากที่นำกว่า 15 แต้มโดนตีเสมอเสร็จเข้าสู่ช่วงต่อเวลาโดน
ค่ะ
run อีก 9-0 ครับเรียกคิดว่าไม่รอดแล้ว กลายเป็นว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยกด 24 แต้มนะครับจาก 44 แต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่ 4 และก็ช่วงต่อเวลารวมกัน พร้อมกับอีก 6 rebound 3 assist ยิง 3 คะแนนไป 5 ลูก กลายเป็นคนที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของวันคริสต์มาสที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 5 rebound ด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปอีก 5 ลูก ร่วมกับจูเลียสแรนโดนะครับ 32 แต้ม 7 rebound กับ 6 assist นี่คือพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ เช่นเดียวกับเจเดนแม็กแดเนียลรวมไปถึงรูดี้โกแบร์ที่เจอนิโคลาโยคิชเนี่ยปวดหัวแทนจริงๆนะครับเล่นแบบ แทบลืมไปเลยว่ารูดี้โกแบร์คือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี
ค่ะ
4 สมัย วันนี้โดนนิโคลาโยคิชเนี่ยสอนเชิงแล้วสอนเชิงอีก น่าเสียดายอยู่นิดเดียวเองที่ดอนเต้ดิวิเชนโซมาบอดผิดวัน วันนี้ 3 คะแนนยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับ น่าเสียดายแทนตัวเขามากเลย ส่วนตัวก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกันนะครับ ตอนที่เดนเวอร์
อือฮึ
nuggets โดน run ไป 9-0 เนี่ยก็คิดว่าจบแล้ว
จริง
แต่มันไม่จบเพราะว่าทีมของพวกเขามีนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกแห่งบาสณเวลานี้นั่นคือนิโคลาโยคิชที่เกมวันนี้เนี่ยไม่รู้จะสดุดียังไงจะสะบัดกระดาษจะทำยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่าวันนี้คือเกมแห่งประวัติศาสตร์เขามีผลงานยิ่งกว่าวิดีโอเกม
สุดยอดจริง อืม
ต้องบอกว่ายิ่งกว่าวิดีโอเกม คนที่เล่นเกม
ค่ะ
2K อยู่จะรู้เลยว่าทำแบบนี้เนี่ยในเกมยังทำไม่ได้เลยอะ่ะวันนี้เนี่ยทั้งยิงแต้มก็สูง
อะฮะ
rebound ก็ดี assist ก็สุดยอด ประสิทธิภาพทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนนี่คือสูงส่งแบบไร้ที่ติมากๆเลยนะครับ วันนี้นี่แทบจะไม่มีที่ติเลย ครึ่งแรกทำไปถึง 28 แต้มแล้วนะครับ บางคนเนี่ยทำทั้งเกมยังไม่ได้เลยนะ ต่อเวลาทำคนเดียว 18 แต้ม อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทำลายสถิติการทำแต้มในช่วงต่อเวลาแบบต่อเวลาเดียวนะ ไม่ใช่ต่อเวลาครั้งที่ 2 ต่อเวลาครั้งที่ต่อเวลาเดียวทำถึง
อือฮึ
18 แต้ม อันนี้ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดนะครับทำลายสถิติของ stephen curry ที่เคยทำไว้ 17 แต้มในช่วงต่อเวลาเดียวในปี 2016 จบเกมวันนี้นิโคลาโยคิชทำไป 56 แต้ม 16 rebound 15 assist ยิง field goal ระดับ 71.4% 3 คะแนน 4 ลูก ระดับ 66.7%ลูกโทษ 23 ครั้งลงไป 22 ลูก
น่ากลัวมาก
95.7% เห็นตัวเลขแล้วงง
จะเป็นลม <chuckles>
กลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับของ
โอ้โห
NBA ที่มีเกมระดับอย่างน้อย 55 แต้ม 15 rebound 15 แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็น triple double ครั้งที่ 15 ในฤดูกาลนี้ของตัวเขา
ค่ะ
และในภาพรวมถือว่าเป็นครั้งที่ 179 ในชีวิตการเล่น NBA ต้องการอีกเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับจะแซงหน้าออสการ์โรเบิร์ตสันขึ้นมายืนอันดับ 2 แต่เพียงผู้เดียวในการทำ triple double มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เป็นรองรัสเซลเวสต์บรูกที่ทำเอาไว้ 207 ครั้ง เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานครับแซงทั้งสองคนอย่างแน่นอน และด้วยผลงานในวันนี้ทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 5 ในวันคริสต์มาสร่วมกับเบอร์นาร์ดคิงนะครับวิลเชมเบอร์เลนริกแบร์รี่และก็ luka ดอนชิชที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย 50 แต้มได้ โดย 56 แต้มวันนี้ของนิโคลาโยคิชเนี่ยถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดเป็นอันดับ 3 นะครับในวันคริสต์มาสเป็นรองเพียงแค่เบอร์นาร์ดคิง 60 แต้ม แล้วก็วิลเชมเบอร์เลน 59 แต้ม ก็มาเป็นตัวของนิโคลาโยคิชในเกมวันนี้เนี่ยแหละ
ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาแบบสดุดีนิโคลาโยคิชแล้วจริงๆค่ะมิเน่
จริงครับ ด้วยผลงานแบบนี้นะครับแอมตูนแล้วก็เพื่อนๆ มันยิ่งไปเพิ่มโอกาสในการลุ้น MVP ครั้งที่ 4 ในชีวิตของนิโคลาโยคิชเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฟอร์มแบบนี้อย่างที่บอกว่าดีกว่าวิดีโอเกมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่ในเกมวันนี้เนี่ยนิโคลาโยคิชคนเดียวอาจจะไม่ไหวครับ
อือหือ
เพราะว่าวันนี้โอ้โหพลพรรคของทีวูฝูงหมาป่าฝูงนี้น่ากลัวมากๆ พวกเขาได้จามาลเมอรี่อีกคนหนึ่งครับจามาลเมอรี่ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดา เป็นผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเขากำลังลุ้นออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตด้วย และส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าเหมาะสมเหลือเกิน วันนี้กดไปถึง 35 แต้มกับ 10 แอสซิสต์นะครับเป็น double double ระดับสูงด้วย พร้อมกับการยิง 3 คะแนนไป 9 ลูก ยิง 3 คะแนน 9 ลูก ถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนลงในวันคริสต์มาสมากที่สุดในประวัติศาสตร์วันคริสต์มาสด้วย แซงหน้า stephen curry ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ลงไป 8 ลูก ทั้ง 2 คนนะครับช่วยกันตอบโต้จังหวะในการทำแต้มเบียด
นะคะ อืม
ฝั่งทีวูฟทำแต้มมา 2 คนนี้ก็ช่วยกันทำแต้มเล่น two man game มาอยู่อย่างเงี้ยตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ในท้ายที่สุดเดนเวอร์ nuggets เอาชนะไปได้แบบหืดจับ แต่ก็สุดมันเหลือเกิน 142-138 ฤดูกาลนี้เดนเวอร์ nuggets ชนะทีวูฟ3เกมรวดแล้วครับ
ถือว่าเป็นการปิดฉากแบบคริสต์มาสเกมนะคะเกมที่
โอ้โหมันมาก
5 นี้แบบสุดมันแล้วก็complete สมบูรณ์สุดๆ เลยจริงๆค่ะนิโคลาโยคิชนะคะกับจูมาลเมอรี่ค่ะ วันนี้ทั้งสองคนทำแต้มรวมกัน 91 แต้มนะคะ จาก 142 แต้มของทีมค่ะ คิดเป็น 64%ของแต้มทั้งหมดเลยนะคะ nuggets ค่ะขาด 3 ตัวหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมจอห์นสันแอรอนกอร์ดอนคริสเตียนบาวค่ะ แต่ว่าวันนี้พวกเขาได้ทีมฮาร์ดอเวย์จูเนียร์ค่ะ ที่ทำไปถึง 19 แต้มมีค่ามากๆมิฉะนั้น
จริง
nuggets วันนี้อาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้เลยจริงๆค่ะ
เห็นด้วยครับ
ก็ปิดท้ายลงไปแล้วนะคะสำหรับคริสต์มาสเกมค่ะ ทีมที่เพื่อนๆเชียร์วันนี้ชนะหรือเปล่า หรือว่าแพ้หรืออย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่เดียวของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้ย <laughs> ไปนอน
พร้อม พร้อมแล้วค่ะ พร้อมนอนเลยค่ะว่าวันนี้ทีมที่ตูนเชียร์แพ้ค่ะ